มันไม่ได้วะ มันเป็นท่าที่แบบว่าหยุดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองกด F เพื่อหยุดมาดูนะ โอ้โห ได้ป่าวะ เหมือนกูไปรับมันตลอดเลยวะ เฮ้ย หรือว่ามันต้องอยู่ที่สูงวะ เดี๋ยวผมลองกระโดดไปอยู่ที่สูงดูนะ ถ้าเดิมทึม ผมว่าเดินออกห่างมากๆก็ดีครับ จังหวะจะได้ไกลๆ มีความเป็นไปได้ที่ต้องทำแบบนั้น เอาใหม่ผมอาจจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ กระโดดไม่ได้ตรงนี้ ผมอาจจะขึ้นหินตรงนี้ มันก็แค่นี้เองนี่หว่า เดี๋ยวมันมีท่าสุดท้าย เอ้า เฮ้ย มันทำลายหินกู หาหินก่อน อันนี้ได้นะ อันนี้ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยกูโดดเข้าไปหามันตลอดอะ มันไม่ได้มีไว้ให้หลบอยู่แล้วอะมันหลบยากไง ตึง
ใช่
ตึง
อ๋ออาเก็บวูคองเฉย
ตึงตึง ตึงตึงตึง นานโคตรอะ เฮ้ย
ยังไม่ได้นอนเลยปะเนี่ย
ตุ้ม ใช่แล้วก็ตุ้ม โอเค เพลงแม่งอย่างเล้าหรือ เพลงชัยชนะของผม One Piece เฮ้ยเพลง One Piece จงแตกพ่าย ที่ไหนได้เฮ้ยจูจูน่าอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกคนอื่นนะ ว่ามันจะต้อง ขึ้นหินอะ เชี่ย เพราะมันหลบยากมากเลย <sighs> เสร็จไปอีกหนึ่งโต ดีมากดีมาก หลายตัวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนะ